เรื่องหลอนในตำนานที่โด่งดังมากเมื่อหลายสิบปีที่แล้ว เรื่องนี้ก็มาจากรายการตีสิบเป็นประสบการณ์ลี้ลับที่กลุ่มนักศึกษามหาวิทยาลัยเอกชนแห่งหนึ่งย่านรังสิต ได้ไปเจอมาที่ภูกระดึง โดยระบุว่า เรื่องนั้นเกิดขึ้นหลังจากที่พวกเขานั้นนัดกันไปเที่ยวแล้วก็ไปพักที่โรงแรมที่ภูกระดึงจังหวัดเลย จนกระทั่ง นำมาซึ่งเหตุการณ์ขนหัวลุกที่ไม่สามารถหาคำตอบได้ซึ่งก็เป็นเรื่องที่พูดถึงกันอย่างกว้างขวางในเวลานั้น การมาเที่ยวภูกระดึงในครั้งนี้ ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกของกลุ่มวัยรุ่นทั้ง10คนที่เป็นเพื่อนร่วมมหาลัยเดียวกัน อย่างไรก็ตามเนื่องจากเห็นว่าเป็นการมาเที่ยวกันเองของกลุ่มวัยรุ่น หนึ่งในนั้นก็ได้พูดขึ้นมาว่าก่อนที่จะมาก็มีญาติผู้ใหญ่เป็นห่วงอยู่เช่นกัน อยากให้ทุกคนนั้นระมัดระวังตัว มีสติอยู่เสมอไม่คึกคะนองจนเลยเถิด อีกทั้งยังกำชับว่าให้ไหว้เจ้าที่เจ้าทาง บอกกับเจ้าป่าเจ้าเขาด้วย แต่พอไปถึงจริงๆด้วยความตื่นเต้นตามประสา ก็ทำให้ลืมและก็ละเลยคำเตือนในที่สุด ยิ่งไปกว่านั้นในกลุ่มจะมีเพื่อนคนหนึ่งที่ออกจากห้าวกว่าคนอื่นเขา บอยนั้นเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องของภูตผีวิญญาณ หรือแม้กระทั่งความเชื่อในเรื่องของอาถรรพ์ใดๆทั้งสิ้น อีกทั้งยังเป็นคนที่คึกคะนอง พูดจาแบบโผงผางตลอดทาง ยิ่งอยู่ในสถานที่ที่แปลกหูแปลกตาบ่อยก็ยิ่งโชว์ของด้วยการพูดท้าทายสิ่งที่มองไม่เห็นบ้างใช้คำหยาบคายบ้าง เข้าทำนองที่ว่าไม่เชื่อแต่จะลบหลู่ และแม้ว่าเพื่อนๆนั้นจะเตือนเขาอย่างไร ก็ไม่ต่างจากโยนฟืนเข้ากองไฟ เพราะว่าการที่เพื่อนๆเตือนมันก็ทำให้บอยนั้นยิ่งทวีคูณความกล้าจนคำที่พูดออกมานั้นไม่สามารถพูดออกอากาศในรายการได้ กระทั่งระหว่างที่เดินเที่ยวเข้าไปในป่าชมน้ำตกในป่าอยู่นั้น จู่ๆทุกคนก็รู้สึกตัวว่า พวกเรานั้นน่าจะหลงทางเข้าแล้ว พยายามที่จะหาทางออก แต่มันก็ไม่เจอ ตอนนั้นเริ่มที่จะมีเสียงกระซิบกระซาบพูดคุยกันแล้ว บางก็ว่าสิ่งที่มองไม่เห็นนั้นโกรธเอาหรือเปล่า ผู้นำทริปที่เป็นรุ่นพี่อายุเยอะที่สุดในกลุ่ม ก็เริ่มที่จะไม่สบายใจกับการกระทำที่คึกคะนองของน้องๆจนเดินไปเจอเข้ากับต้นไม้ขนาดใหญ่ ใหญ่มากๆซึ่งก็อยู่ข้างหน้า จึงได้ยกมือไหว้กับเจ้าที่เจ้าทางแล้วก็ขอขมาลาโทษ อย่างที่ยายเขาเคยเตือนไว้ก่อนที่จะมาเที่ยว หลังจากความพยายามที่จะพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เดินได้ไปอีกสักพักก็ไปพบเข้ากับไม้สีแดงประหลาด ที่มีปลายไม้ ม้วนงอ ดูราวกับไม้เท้าของผู้วิเศษ รุ่นพี่คนนั้นก็มองว่านี่อาจจะเป็นการช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็บอกให้คณะนั้นเดินไปตามทิศทางที่ปลายไม้นั้นชี้ไป โดยที่ได้นำไม้แท่งนั้นเดินมาด้วย กระทั่งไม่นานนักกลุ่มนักศึกษาก็สามารถออกมาพ้นเขตป่าได้จริง หลังหลุดออกมาจากป่าแล้วในช่วงเย็น กลุ่มนักศึกษาก็คลายกังวลแล้วก็เริ่มเดินเที่ยวกันต่อ โดยจุดหมายคือ ผาหล่มสัก เพื่อที่จะรอดูวิวทิวทัศน์ในช่วงเวลาตะวันตกดิน เมื่อไปถึงก็พบกับนักท่องเที่ยวอีกมากมายที่มารอชมอยู่เช่นเดียวกัน ในระหว่างนั้นเพื่อนร่วมทริปก็ต่างพากันพักผ่อนตามอัธยาศัย บางก็เอาโทรศัพท์มือถือมาถ่ายรูปกัน บางก็ได้นั่งพูดคุยกันอย่างใจเย็น บางก็จับกลุ่มคุยกันถึงเรื่องประสบการณ์ที่ทำให้เหงื่อตกเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา แต่ก็ยังมีอยู่คนหนึ่ง ที่ดูเหมือนว่ายังมีแรงเหลือเฟือที่จะทำอะไรห่ามๆได้อยู่เสมอ ไม่มีใครรู้เลยว่าบอยนั้นคิดอะไรอยู่ จู่ๆเขาก็ตะโกนด้วยเสียงอันดังลั่น ออกมาอย่างหยาบคายว่าควย ตะโกนออกไปที่หน้าผาลมสัก จากนั้นก็เงี่ยหูเพื่อที่จะฟังเสียงที่มันจะสะท้อนกลับมาเหมือนกับในละคร หลังจากนั้นบอยก็รู้สึกหงุดหงิดขึ้นมากระทันหัน โดยบอยบอกกับเพื่อนๆว่า รู้สึกเหมือนว่าถูกสายตาแหลมคมจ้องมองไปที่เขา มีใครเห็นบ้างไหม บอยเข้าใจว่าอาจจะมีวัยรุ่นกลุ่มอื่นที่ส่งสายตาไม่พอใจมาที่เขาก็เป็นไปได้ เรียกว่าพร้อมที่จะบวกเต็มที่ แต่ถ้าพูดกันจริงๆก็คือตอนนั้นมันก็ไม่แปลกหรอกที่จะมีคนที่ไม่พอใจ กับการกระทำของบอย เราก็ไม่ทันคิดถึงเรื่องสิ่งที่มองไม่เห็นเลย หลังจากที่ตะวันลับขอบฟ้าเป็นที่เรียบร้อยไปได้สักพักหนึ่ง ความมืดก็ได้เข้ามาแทนที่ อย่างไม่ทันตั้งตัว กลุ่มนักศึกษากลุ่มนี้ก็ใช้เส้นทางเรียบผาเพื่อที่จะกลับไปยังที่ทำการอุทยาน ในความเป็นจริงนั้นต้องเรียกว่าเดินตามนักท่องเที่ยวกลุ่มอื่นกันไปถึงจะถูก เพราะว่าพวกเขาเองก็ไม่เคยมีใครในกลุ่มที่จะมีประสบการณ์มาเที่ยวที่นี่มาก่อน อีกทั้งยังไม่มีใครพกไฟฉายหรือว่าเครื่องที่จะส่องสว่างอื่นๆมาด้วย เลยต้องพยายามที่จะเกาะกลุ่ม เดินอยู่ระหว่างนักท่องเที่ยวกลุ่มหน้าที่มีไฟฉายนำทาง อย่างไรก็ตาม ปรากฏว่าเมื่อเดินตามไปเรื่อยๆ แสงไฟจากนักท่องเที่ยวกลุ่มที่อยู่ข้างหน้านั้นก็ค่อยๆห่างออกไปทีละนิดทีละนิด และแม้ว่าพวกเราจะเร่งฝีเท้าเพื่อที่จะเดินตามให้ทัน แต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะเดินตามทันกลุ่มข้างหน้าได้ จนกระทั่งแสงจากกลุ่มข้างหน้านั้นได้หายลับไปแล้ว ในขณะเมื่อหันกลับไปมองข้างหลัง ก็ไม่พบว่ามีนักท่องเที่ยวกลุ่มอื่นๆ ที่ควรจะเดินตามมาอีกเช่นเดียวกัน เรื่องราวนั้นดูว่ามีเพียงพวกเรา ที่เหลืออยู่ท่ามกลางความมืดมิด มีอยู่แค่เราเพียงกลุ่มเดียว นักศึกษากลุ่มนี้ จึงรีบเดินเร่งฝ่าเท้าให้เร็วขึ้น กระทั่งเดินไปจนถึงร้านค้าขายของชำระหว่างทาง จึงได้สอบถามถึงเส้นทางกลับไปอย่างที่ทำการ อีกทั้งยังขอซื้อเทียนเพื่อที่จะเป็นแหล่งของแสงสว่าง แต่ปรากฏว่าที่ร้านให้ได้เพียงแค่2เล่ม เพราะว่าเขาเหลืออยู่แค่นั้นแล้ว นอกจากนี้ทางร้านก็ยังแนะนำให้เดินกลับด้วยเส้นทางลัด เนื่องด้วยเห็นว่ามันดึกและก็มืดค่ำแล้ว น่าจะเป็นเส้นทางผานาน้อย องค์พุทธเมตตา แล้วหลังจากนั้นชาวคณะก็ได้ออกเดินทางกันต่อในทันที ในช่วงแรกของการเดินทางกลุ่มนักศึกษา จะเดินเรียงหน้ากระดานไป4คน แต่อย่างไรก็ตามเนื่องจากยิ่งเดินไปเรื่อยๆก็ยิ่งพบว่าเส้นทางนั้นค่อยๆแคบลง ก็บีบให้พวกเขานั้นไม่สามารถเดินเกาะกลุ่ม หรือว่าเดินเรียงหน้ากระดานได้แล้ว จึงเปลี่ยนมาเป็นแถวเดียวเรียงหนึ่ง โดยที่หัวแถวนั้นก็จะเป็นผู้ที่ถือเทียนนำทาง และก็มีบอยผู้ที่อยู่รังท้ายแถวเป็นคนถือเทียนอีกเล่มหนึ่ง และเนื่องจากวิสัยทัศน์ต้องเรียกว่าคับแคบมากๆด้วยความสูงของหญ้าที่บดบังจนเกือบสูงเท่ากับคนในขณะที่ หมอกนั้นลอยต่ำ ในค่ำคืนที่แทบจะไม่มีแสงดาว ระยะการมองเห็นจึงมีเพียงแค่รัศมีของแสงเทียนสองเล่มนี้เท่านั้นเอง โดยที่ทางกลุ่มมีวิธีเช็คจำนวนสมาชิกด้วยการผลัดกันนับยอดคือนับว่า1 2 3 4ไปจนถึง10นับอย่างนี้อยู่เป็นระยะระยะ ตามแบบฉบับของการเข้าค่ายเดินป่า เพื่อที่หากมีสมาชิกหายไป หรือว่าเพิ่มเข้ามาจะได้รู้ตัว ในขณะที่กลุ่มนักศึกษาเดินไปตามทาง พวกเขาต่างก็รู้สึกตัวตลอดว่ามันมีสิ่งที่ไม่ชอบมาพากล นั่นก็คือเสียงที่ราวกับว่าใครบางคนกำลังเอามือลูบไปตามแนวต้นหญ้าเล่นไปตามทางระหว่างที่เดินอยู่ ซึ่งในเวลานั้นคงไม่มีใครในหมู่คณะของนักศึกษา ที่จะสบายอารมณ์พอที่จะทำแบบนั้นได้ แต่แม้ว่าจะรู้สึกกันทุกคนก็ไม่มีใครกล้าที่จะเอ่ยทักเรื่องนี้ขึ้นมาแม้แต่คนเดียว จนกระทั่งมีนักศึกษาคนหนึ่งกระซิบกระซาบว่า ตนนั้นเห็นเงาของอะไรบางสิ่งบางอย่างรูปร่างคล้ายกับคน แต่ตัวใหญ่กว่าคนปกติทั่วไปมาก นั่งกอดเข่า อยู่ภายในแนวหญ้าอยู่แวบหนึ่ง ทันใดนั้นเองก็ถูกบอยที่รังท้ายตามมาเบิดกะโหลกเขาให้หนึ่งที ก่อนที่จะมาปรามว่าไหนกูไม่เห็นว่าจะมีใครเลย แม้ว่าในภายหลังจะมีนักศึกษาในกลุ่มอีกหลายคนให้การคล้ายกันว่า พบเห็นเงานิรนามลักษณะสูงใหญ่เช่นเดียวกัน หากแต่เพราะว่าทัศนวิสัยที่มันคับแคบ และก็ไม่มีใคร ที่ได้เห็นแล้วจะกล้าบ้าบิ่นพอที่จะเลี้ยวกลับไปดูอีกรอบ อย่างไรก็ตามในที่สุดพวกเขาก็เดินทางมาจนถึงจุดที่ต้องตัดสินใจ ทางข้างหน้าตอนนี้ เป็นสิ่งที่หลายคนเรียกกันว่าทางสามแพร่ง นอกเหนือไปจากเส้นทางที่เดินผ่านมา ด้านหน้ามันก็มีทางเลือกให้ไปทางซ้ายหรือว่าทางขวา ในจังหวะนั้นเอง คณะเดินทางก็หยุดพักเพื่อนับยอดเช็คจำนวนกัน น่าแปลกที่คราวนี้นั้นนับได้เพียงแค่9คนที่10นั้นหายไปไหน พอมองหาดูดีๆก็พบว่าบอยนั่นเองที่หายตัวไป ขอย้อนกลับไปถึงเหตุการณ์ก่อนหน้านี้สักเล็กน้อย ก่อนหน้านี้คือจู่ๆก็มีเสียงบอยนั้นกระซิบกระซาบกับเพื่อนใกล้ๆว่า ตนรู้สึกเจ็บหน้าอกหายใจไม่ออกอย่างกระทันหัน แต่เนื่องจากที่เป็นช่วงเวลาหน้าเสียวหน้าขวาน ทุกคนก็ใจจดใจจ่อกับทางที่อยู่ข้างหน้า จนคิดกันไปว่าบอยคงนึกพิเรนอะไรขึ้นมาอีกแล้ว เลยไม่ได้สนใจอะไรนัก กระทั่งตอนนี้รู้แล้วว่าบอยไม่ได้ล้อเล่น กลุ่มนักศึกษาจึงแบ่งคนออกมาจำนวนหนึ่ง เดินย้อนกลับไปตามเส้นทางที่เพิ่งจะผ่านมา เพื่อที่จะไปตามหาบอย เดินหากันอยู่สักพักหนึ่งก็พบว่าบอยนั้นนอนล้มอยู่ที่ริมทาง และก็มีเรื่องประหลาดเกิดขึ้น คือส่วนเอวลงไปของบอยนั้นหายเข้าไปในพงหญ้า และดูเหมือนว่ามันจะค่อยๆกลืนร่างของบอยเข้าไปเรื่อยๆ ราวกับถูกอะไรบางอย่างกลืนกินเข้าไป พอเพื่อนๆเห็นดังนั้นก็ได้กุลีกูจรกันเข้าไปรั้งตัวของบอยเอาไว้ ส่วนคนที่วิ่งตามมา ก็รีบร้อน จนไปเตะกิ่งไม้ที่แห้งอยู่แล้วก็โดนตำเป็นแผล ภาพที่หลายคนเห็นในตอนนั้นก็คือ บอยนั้นออกอาการไม่สู้ดีนัก มีภาวะกระตุกอย่างเห็นได้ชัดตัวนั้นแข็งทื่อ ตาเหลือกค้าง สร้างความตื่นตระหนกตกใจให้กับคนที่พยายามจะเข้ามาช่วยเป็นอย่างมาก แม้ว่าจะพยายามปฐมพยาบาลด้วยการบีบนวดเพื่อที่จะให้กล้ามเนื้อนั้นผ่อนคลาย แต่ปรากฏว่าร่างของบอยก็แข็งเกร็งราวกับท่อนไม้อย่างไงอย่างนั้นเลย คณะนักศึกษาก็เลยเลือกที่จะช่วยกันแบกร่างของบอย ที่ตอนนี้เรียกได้ว่าไร้สติไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คนหนึ่งก็ได้หิ้วแขนอีกคนหนึ่งก็หิ้วขาหามกันไปได้สักครู่หนึ่ง กลุ่มนักศึกษาก็เหลือบไปเห็นบางสิ่งบางอย่างที่เคลื่อนไหวไปมาอยู่ที่พื้นนั่นนา ปรากฏว่ามันก็เป็นงูตัวหนึ่ง ที่ทำท่าทางจะเลื้อยเข้ามาทางนี้ ทุกคนเมื่อเห็นดังนั้นก็ตกใจหยุดเดินกันหมด เจ้าสิ่งที่ดูคล้ายว่าเป็นงูนั้นก็นิ่งตาม แต่ที่แปลกประหลาดใจก็คือ พอลองเดินเข้าไปดูใกล้ๆมันกลับกลายมาเป็นเพียงแค่ท่อนไม้ท่อนหนึ่ง แม้ว่าตั้ง9คนให้การตรงกันว่า เมื่อกี้มันเป็นงูแน่ๆเลย หลังจากที่เดินทางกันต่อไปได้สักพักหนึ่ง เพื่อนที่หามบอยจู่ๆก็ออกปากว่าหามไม่ไหวแล้วหนักมาก เรื่องนี้ก็นับว่าแปลกมากเพราะว่าคนหามก็เป็นคนที่ตัวใหญ่ที่สุดในกลุ่ม ขณะที่บอยนั้นก็ไม่ได้จัดว่าเป็นผู้ชายที่รูปร่างใหญ่อะไรมากนัก ออกจะเล็กกว่ามาตรฐานชายไทยเสียด้วยซ้ำเพื่อนอีกคนก็เลยไปช่วยกันซ้อน ปรากฏว่าคราวนี้ตัวบอยหนักกว่าเดิม ถึงแม้ว่าจะใช้คนหามถึง3คนก็พยุงบอยไม่ขึ้น ร่างของบอยนั้นล่วงลงไปอยู่กับพื้น ก่อนที่จะเริ่มชักดิ้นชักงออย่างน่ากลัว ในระหว่างนั้นเอง นักศึกษาคนหนึ่งในกลุ่มก็สังเกตเห็นดวงไฟผ่านมาทางนี้ พอสังเกตดูดีๆก็พบว่าเป็นแสงจากไฟหน้ารถมอเตอร์ไซค์ ผู้ที่กำลังขับขี่อยู่นั้นใส่ชุดพรางคล้ายกับลายทหาร เลยโบกและก็ตะโกนเรียกขอความช่วยเหลือในทันที แม้ว่าก่อนหน้านี้จะไม่มีใครได้ยินหรือว่าได้สัมผัสถึงเสียงรถได้เลย เจ้าหน้าที่ในชุดพราง ก็เรียกให้คนป่วยนั้นขึ้นรถในทันที โดยที่มีรุ่นพี่นำกลุ่มตามขึ้นไปแล้วค่อยพยุงร่างของบอยกลับไป ส่วนคณะนักศึกษาที่เหลืออีก8คน ทางเจ้าหน้าที่แนะนำให้เดินเลี้ยวขวาที่ทางแยกสามแพร่งที่อยู่ข้างหน้า เพื่อที่จะกลับไปยังที่ทำการให้เร็วที่สุด โดยรุ่นพี่ก็ส่งมอบไม้แดงที่เก็บไว้กับตัวให้กับนักศึกษาคนหนึ่งนำติดตัวไป ภายหลังรุ่นพี่ที่ขึ้นไปกับบอยก็เล่าว่า จังหวะนั้นเอง ก็มีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นอีก คือทั้งที่เจ้าหน้าที่แนะนำเส้นทางว่าทางขวา จะใกล้ที่สุด แต่กลับพาบอยกับตนนั้นเลี้ยวไปทางซ้ายแทน รุ่นพี่คนนี้ก็นึกครึ้มใจขึ้นมาก็เลยชวนคุยว่า พวกตนไปเจอเข้ากับอะไรมาบ้าง ตลอดวันกระทั่งที่บอยหายตัวไป ก่อนที่จะมาพบตัวว่านอนอยู่ในพงหญ้า จู่ๆเจ้าหน้าที่คนนั้นก็ได้หัวเราะลั่นขึ้นมาอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย ก่อนที่จะเอ่ยปากเป็นครั้งแรกด้วยน้ำเสียงที่หยาด แบบที่เปลี่ยนไปจากครั้งแรกที่ได้ยินว่า มัน ไม่เป็นอะไรหรอก รุ่นพี่ก็สารภาพว่าตอนนั้นนั้นกลัวมากๆแม้ว่าสุดท้ายจะเดินทางไปถึงสะพานไม้หลังที่ทำการอุทยานได้อย่างปลอดภัยก็ตาม ตอนนั้นน้ำหนักของบอยไม่ได้มากเหมือนกับครั้งที่อยู่ในป่า รุ่นพี่เพียงคนเดียวก็พอที่จะหิ้วปีกเข้าไปห้องพยาบาลได้ ตอนนี้บอยอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่แล้ว โดยที่มีรุ่นพี่คอยเฝ้าดูอาการอยู่ กระทั่งผ่านไปไม่นาน บอยก็ได้ฟื้นขึ้นมา แต่ก็ยังมีอาการสับสนงุนงงอยู่ จึงได้ขอนอนพักต่อ อีกด้านหนึ่งนักศึกษาทั้ง8คนที่ได้ลัดเลาะมาตามเส้นทางที่แยกมาทางขวา ในที่สุดเทียนที่มีอยู่ก็หลอมละลายจนหมด แสงสว่างก็ได้ดับลงในทันที แต่ก็ยังพอที่จะมีแสงไฟจากจอมือถืออีกสัก 2-3 เครื่อง โดยที่ภายหลังนักศึกษากลุ่มนี้ก็ให้การว่า ระหว่างทางก็รู้สึกเหมือนกับมีใครบางคน นอกเหนือจากกลุ่มของเขานั้นได้เดินติดตามมาด้วยตลอดทาง และในจำนวน8คนก็มีบางคนที่พลัดตกหลุมตกบ่อไปนอนวัดพื้นถึง2ครั้ง2คราว แน่นอนว่าไม่มีใครที่จะแกล้งกันในเวลานั้นแน่นอน กระทั่งกลุ่มนักศึกษาเดินไปพบเข้ากับแสงไฟที่ห่างออกไปข้างหน้า ลักษณะเหมือนกับไฟจากอาคารบ้านเรือน ทั้งกลุ่มจึงมีความหวังและก็ได้เร่งฝีเท้า เดินมุ่งหน้าไปยังแสงที่ว่านั้น แต่ว่าพวกเขาจะเดินไปไกลแค่ไหนก็ตาม ก็ไม่มีท่าทีว่าจะเข้าใกล้แสงนั้นเลย ซ้ำดูเหมือนว่ามันค่อยๆห่างออกไปเรื่อยๆทุกก้าวที่เดินไปข้างหน้า จนในที่สุด มันก็ได้เลือนหายไปในความมืด หลายคนนั้นก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าพวกตนนั้นกำลังเดินวนอยู่เป็นวงกลม หลงอยู่ท่ามกลางความมืดหรือเปล่า ความกลัวก็เริ่มแทรกเข้ามาเกาะกุมหัวใจ พร้อมกับที่ความหวังเมื่อสักครู่นั้นดับไปพร้อมกับดวงไฟ หนึ่งในนั้นก็ได้ยกมือที่กำไม้แดงขึ้นกราบไหว้ บนบานศาลกล่าว ขอเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก ให้ช่วยด้วยเถิด ขอให้นำทางพวกตนกลับไปอย่างที่ถูกที่ควร แล้วไม่นานเพื่อนคนหนึ่งก็ได้แหวกหญ้าที่สูงท่วมหัวข้างทาง ออกมาเจอเข้ากับแสงไฟจากที่ทำการ ทั้งๆที่มันไม่ได้ไกลตอนที่พวกเขานั้นหลง ขนาดนั้นเองก็มีเจ้าหน้าที่ในชุดพรางทหารสองคนส่องไฟฉายมาทางกลุ่มของพวกเขาก่อนที่จะเอ่ยปากร้องทักว่าเจอพวกมันแล้ว อย่างไรก็ตามตอนนั้นทุกคนดีใจมากที่ได้พบกับความช่วยเหลือ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ทั้งสองนายก็ได้พานักศึกษาทั้งหมดนั้นไปส่งอย่างที่พัก นักศึกษาก็ไม่ลืมที่จะจุดธูปบอกกล่าวขอขมาลาโทษสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ได้ช่วยพวกตน จังหวะนั้นเองบอยที่หายมึนหัวแล้วก็ออกมารวมกลุ่มกับคนอื่นๆบอยเล่าว่าตนเองนั้นจำอะไรไม่ได้มากนัก ภาพสุดท้ายที่บอยเห็นก่อนที่ตัวเองนั้นจะล้มลงไปก็คือมีเงารูปร่างคล้ายกับคนในตานั้นแดงกล่ำ เหมือนกับจะมีความโกรธ ร่างกายก็เป็นคนตัวใหญ่ พุ่งเข้ามาผลักและก็กดทับร่างของบอยเอาไว้จนลุกไม่ขึ้น อย่างไรก็ตามเรื่องร้ายๆมันก็ได้ผ่านพ้นไปแล้ว ตอนนี้พวกเขาทุกคนปลอดภัย ก็ไม่ลืมที่จะออกมาตามหาเจ้าหน้าที่ ผู้ที่มีพระคุณที่เคยช่วยนำทางมาที่ทำการ แต่น่าแปลกก็คือไม่ว่าจะตามหาเท่าไหร่ก็ไม่พบเจ้าหน้าที่ที่มีลักษณะดังกล่าว อีกทั้งกลุ่มนักศึกษาสอบถามกับเจ้าหน้าที่ที่อยู่แถวนั้นก็ได้คำตอบว่า เจ้าหน้าที่ที่ใส่ชุดพรางเต็มยศขนาดนั้นที่นี่ไม่มีหรอกนะ อาจจะพอสรุปได้ว่าคนคนนั้น ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของที่นี่แน่ๆแต่คำถามก็คือเป็นใครล่ะ ภายหลังเรื่องราวก็ได้ไปถึงหูแม่ค้าแม่ขายในละแวกนั้นก็ได้ความว่าเจ้าหน้าที่ในชุดพรางเหล่านั้นแท้ที่จริงก็คือผู้ช่วยขององค์พุทธเมตตา ที่คอยปรากฏตัวออกมาช่วยเหลือนักท่องเที่ยวผู้หลงทางในป่า นอกจากนี้วันถัดมากลุ่มนักศึกษายังได้กลับไปตามรอยเดิมที่พวกเขานั้นเดินทางกันมา ก็พบว่าต้นไม้ใหญ่ที่รุ่นพี่นั้นเคยยกมือไหว้ขอขมาในช่วงแรก กลับไม่มีอยู่ที่นั่นแล้ว โดยสังเกตได้จากบริเวณนั้นยังคงมีเศษพลาสเตอร์ปิดแผลที่พวกเขาใช้กันตอนหยุดพักในบริเวณนั้น ยังไม่หมดแค่นั้น ช่วงกลางดึกที่กลุ่มนักศึกษากำลังจนมุมกับสถานการณ์ของบอย จนได้รับการช่วยเหลือจากรถมอเตอร์ไซค์ของเจ้าหน้าที่ ปรากฏว่าเส้นทางที่พวกเขาเห็นว่า รถพุ่งทะยานมาหาพวกตนนั้น มันมีเพียงแค่ก่อหญ้าที่รกท่วมหัวเหมือนกับบริเวณอื่น ไม่ได้มีร่องรอยว่าจะมีรถคันไหนผ่านเข้ามาได้แน่ๆอีกทั้งทางสามแพร่งที่เจ้าหน้าที่พาบอยกับรุ่นพี่ขึ้นรถแล้วก็เลี้ยวไปทางซ้าย ปรากฏว่าในความเป็นจริงมันก็มีเพียงแค่เส้นทางทางขวาเท่านั้นที่ใช้ได้ เนื่องเพราะว่าแยกไปทางซ้าย เป็นเส้นทางขาดที่ถูกน้ำกัดเซาะจนเป็นร่องลึก ที่ต่อให้รถโฟร์วีลก็ยังไม่แน่ว่าจะข้ามไปได้ กลายเป็นว่ามีเรื่องปาฏิหาริย์หลายๆเรื่อง รวมกันอยู่ในค่ำคืนนั้นอย่างน่าอัศจรรย์ใจ เรื่องราวสุดพิสดารที่เกิดขึ้นในทริปนี้ก็ดูท่าทีว่าจะจบลงแต่เพียงเท่านี้ วันสุดท้ายก่อนที่จะกลับด้วยความรู้สึกผูกพันและก็ขอบคุณ ในไม้สีแดงที่รุ่นพี่นั้นนำติดตัวมาด้วยตลอดทั้งคืน จึงได้นำไปปักไว้กับโคนต้นสนใหญ่ที่อยู่ในบริเวณลานกลางเต็นท์ กระทั่งขากลับลงมาจากเขา พวกนักศึกษาก็มีโอกาสได้แวะสักการะศาลเจ้าพ่อที่บริเวณตีนเขา แต่สิ่งที่ชวนให้แปลกใจก็คือ ในศาลที่ว่านั้น มีสิ่งหนึ่งที่ดูคุ้นตาทุกคนในกลุ่มอยู่ นั่นก็คือไม้เท้าสีแดงสดที่มีปลายม้วนงอวางอยู่ข้างใน ซึ่งดูคล้ายกับไม้ที่พบเจอในป่าคืนนั้นอย่างมาก นี่เป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่า หากไม่แล้วก็คงเป็นเพราะว่าเจ้าพ่อท่านได้หยิบยื่นความช่วยเหลือให้ในช่วงเวลาแห่งความลำบาก ขอพูดถึงบอยสักหน่อย พอบอยกลับไปอย่างที่บ้าน เป็นแม่ของบอยที่ออกมาเปิดประตูรับอยู่ที่หน้าบ้านแต่คำพูดทักของแม่ ทำเอาบอยนั้นสะอึกไปเหมือนกัน แม่บอยก็ได้ทักออกมาว่า นี่เอาใครมาด้วยยืนอยู่หน้าบ้านตาแดงกล่ำเชียว อย่างไรก็ตามบอยไม่กล้าที่จะเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่บนภูกระดึงให้กับแม่ฟัง เพราะกลัวว่าแม่นั้นจะตำหนิติเตียนเอาแต่ได้ออกปากเล่าให้กับพี่สาวฟัง แล้วต่อมาพี่สาวก็ได้นำเรื่องนี้นั้นไปเล่าให้กับแม่ฟังอยู่ดี ภายหลังจากที่เรื่องนี้นั้นเข้าไปยังหูของแม่ แม่ก็เล่าให้ฟังว่ามีเรื่องแปลกเกิดขึ้นกับตนเองเช่นเดียวกัน ในช่วงที่บอยออกไปเที่ยวกับเพื่อนๆ ใจความคือแม่ฝันเห็นต้นไม้ใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านไปทั่ว ราวกับมือกำลังยื่นออกไปเพื่อที่จะไล่ต้อนเด็กตัวเล็กๆที่วิ่งอยู่ด้านล่าง ในฝันนั้น แม่บอยก็พยายามที่ร้องขอแก่ต้นไม้ว่าได้โปรดอย่าทำอะไรเลยสงสารมันด้วยเถิดขณะที่แม่ของบอยเล่าเรื่องนี้ให้กับพี่สาวฟังอยู่นั้น ก็เกิดได้ยินเสียงกระซิบแว่วขึ้นมาข้างหูว่า ให้มันมาขอขมากู ภายหลังแม่ของบอยจึงได้พาบอยไปทำพิธีขอขมาลาโทษ อีกทั้งยังทำบุญถวายสังฆทานและก็อาบน้ำมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลและก็ปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไป หลังจากนั้นก็ไม่มีเหตุการณ์ประหลาดแบบนี้เกิดขึ้นอีกเลย